อยู่ข้างๆนี่เองคุณผู้ชม ที่เราเคยพูดไว้ว่าถ้ามันออกผล ผมจะพามาดูอีกรอบหนึ่ง คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมนี่ เนี่ยผลของเขา นี่ก็คือต้นกำแพงเจ็ดชั้นหลายคนอาจจะจำได้นะคุณผู้ชมที่ผมเคยถ่ายไปวันนั้นนะที่ยังไม่ออกผลวันนี้ก็ออกผลให้เราเห็นได้แล้วนะผลของเขาสามารถรับประทานได้นะซึ่งมีรสชาติที่หวานและฝาดนิดนึงนะคุณผู้ชมดูลักษณะผลของเขานะนี่เป็นช่วงที่เขาออกผลแล้วเป็นอย่างนี้เลย บางลูกก็จะหวานหน่อยนะนี่ผลต้นกำแพงเจ็ดชั้นนั่นเองนะคุณผู้ชมและสรรพคุณดีมากๆเลยที่เราเคยบอกสรรพคุณไปแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูลักษณะผลของเขา ผลสุกของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนี่รับประทานได้นะฮะ นี่เลย เนี่ยเรากินเนื้อข้างในมันเนี่ย อืม อืม หวานดีนะ ผลนี้จะสวยนิดนึง ครึ่งเขียวครึ่งแดง เป็นไงบ้างคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับสมุนไพรต้นกำแพงเจ็ดชั้นเราพาดูต้นดูผลเรียบร้อยนะคุณผู้ชมก็สรรพคุณอย่างที่บอกนะเป็นสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะนำไปดองเหล้าก็ได้ดองสุราดองสี่สิบช่วยบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียได้อย่างดีกับต้นกำแพงเจ็ดชั้นของเราเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่นำมาดองนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจถ้าผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปต้น กำแพงเจ็ดชั้นนะดูผลของเขาผลสุกของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย นะรับประทานได้รสชาติค่อนข้างจะหวานพอสมควรฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ